จะนำมาเล่าต่อไปเนี้ยเป็นประสบการณ์ของใครอะตุ๊กติ๊กพอจะบอกได้หรือเปล่า
ฟังมาค่ะฟังมา
ฟังมานะครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมานานหรือยังฮะเรื่องนี้
น่าจะเกือบเกือบ10 ปีแล้วมั้งพี่เรื่องเนี้ย
10 ปีเป็นประสบการณ์ที่ฟังมานะครับเรื่องราวที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงครับตุ๊กติ๊กเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ คือเรื่องเนี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกแปลกแปลกเลยอะเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของ ครอบครัวหนึ่งอะค่ะ
เออ
ตัวเจ้าของเรื่องอะค่ะเขาเป็นสองสามีภรรยาเนาะเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าสองคนเนี้ยเขา เป็นเพื่อนแบบสมัยเด็กกันพี่แล้วก็คือแบบพ่อแม่ก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันแล้วสองคนเนี้ยก็แบบรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วตัว พี่นกกับพี่มิตรเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะเขาก็เลย
อ่า
แทบตัวติดกันเป็นตังเมเลยคือไปไหนก็ไปด้วยกันเรียนก็เรียนด้วยกัน
อืมอืม
คือ ทุกอย่างอยู่ด้วยกันมาตลอด
ครับ
จนกระทั่ง เขาได้มาแยกกันในช่วง น่าจะมหาลัยอะค่ะ
อืม
หายกันไปพักหนึ่งแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็นู่นน่ะ ตอนแบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สองคนเนี้ยทีแรกอะ ไม่ได้คิดว่าจะได้โคจรมาเจอกันอีก
อืม
แต่ตัวพี่นกเนี่ยเขาดันแบบไปสมัครงานในที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ดันเจอกับเพื่อนในสมัยเด็กนี่แหละแต่เพื่อนในสมัยเด็กคนเนี้ยดันเป็นเหมือนกับ เป็นเจ้าของบริษัทอะค่ะ
อืมครับ
คือเขาหายเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยในช่วงมหาลัยไงพี่เขาก็เลยไม่ได้เจอกันไม่ได้พบปะกัน
อืม
แต่สองคนเนี้ยคือมันเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพอมาเจอกันแล้วก็แบบ เอ้า เพื่อนสมัยเด็กฉันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันง่ายหน่อยแล้วพอ
อืม
สัมภาษณ์งานเนี่ยมันก็เป็นการสัมภาษณ์แบบง่ายๆสบายๆตามภาษาเพื่อนนะคะ
อืม เออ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 
กลายเป็นว่าอ่ะในเมื่อ mindset ทุกอย่างลักษณะการทำงานมันสอดคล้องกันน่ะก็เลยรับมาทำงานอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วเพราะความที่เคยสนิทกันมากๆอะค่ะมันก็เลยมีความไว้วางใจมากกว่า
ครับ
แต่กลายเป็นว่า ด้วยความที่เขามีพื้นเพที่สนิทกันอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะมันก็เลยกลายเป็นขี้ปากของคนในออฟฟิศ
อ่า อ๋อเออเออเออ
ว่าแบบมีเส้นใช่ไหมเด็กเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จะต้องแบบไม่ชอบมาพากลแน่เลยแต่ตัวพี่นกอะค่ะเขาก็เฉยๆเขาก็แบบไม่ได้ว่าอะไรเออว่าก็ว่าไปกูไม่ได้ว่าอะไร
ครับ อืม
เขาก็ทำงานของเขาแบบมาตรฐานดีมากเลยพี่คืองานไม่เคยหลุด
อื
คือใครจะว่าเขาแบบเต็มปากก็ไม่ได้
ม อืม
แต่ถ้าถามว่าเขาจะปฏิเสธในสิ่งที่คนด่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า พี่นกเขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะเขาอะคุยกับพี่มิตรอยู่จริงๆคือแบบดูดูกันอยู่อะค่ะ แต่ว่าก็
อืม
เป็นการดูกันใน ในระดับที่ก็ไม่ได้ทำให้เสียงานทั้งสองคน
อ่าฮะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี้ยก็ตกลงคบกันแล้วก็ ตกลงแต่งงานกันในที่สุด
ครับ
แต่ด้วยความที่สองคนเนี้ย เป็นสไตล์ ความชอบอะคล้ายๆกันเขาจะไม่ได้ชอบแบบเหมือนคู่รักปกตินะพี่ที่แบบว่า
อืม
ชอบป่าเขาลำเนาไพรชอบทะเลไม่ใช่เขาจะเป็นสไตล์แบบ
อ่า
ชอบหนังผีชอบหนังไซไฟ
อ่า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 
ชอบของแปลกๆอะไรประมาณเนี้ยคือ
ครับ
feel ชอบของสยองขวัญน่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันแบบตลกตลกอะค่ะว่าเฮ้ย เอางี้ไหมงานแต่งเราอะไหนๆก็แบบครั้งสักครั้งหนึ่งอะ
เออ
จัดธีมแบบ ขอแบบประหลาดประหลาดเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยตกลงกันว่างั้นเอาอย่างนี้ไหมที่รักเดี๋ยวเรา จัดเป็น ธีมงานสีดำสีแดงเลือดนกอะไรประมาณนี้ดีไหม
เอา เออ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 
แล้วก็ การตกแต่งนะเอาแบบแนวแนว dark dark หน่อยนะแนวผีๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ของขวัญเนี่ยเอาอย่างนี้เลยคุมธีมไปเลย หาของแปลก เออหาของแปลกมาแจกลูกค้า มาแจกเพื่อนร่วมงานมาแจกคนที่จะมางานในวันนั้น
อ่า ครับ
ของประดับเอยของชำร่วยเอย ก็จะเอาเป็นพวกเพนดูลัมไม่ก็พวกกระดานทำนายอะไรพวกเนี้ยค่ะมาแจก
แพนดูลัมที่มันเป็นไอ้กล่องสี่เหลี่ยมใช่ปะ
เพนดูลัมมันจะเป็นอุปกรณ์ในการทำนายอะพี่มัน ปลายของ สร้อยอะมันจะเป็นหินนะคะใช้ในการทำนาย
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ในต่างประเทศอะเขาค่อนข้างฮิตนะ
ครับ
แล้วอีพิธีงานแต่งเนี้ยบอกเลยว่าพ่อแม่ด่าสะบัด ด่าฉ่ำ
<laughs> ก็แน่นอนคนไทยไม่นิยมแบบนั้นน่ะ
คนไทยบอกเลยว่าโอ้โหงานอวมงคลชัดๆที่มึงจะจัดมาเนี่ย
อ่า เออ เออเออ
เขาบอกว่ามันดูไม่ดีแล้วมันก็ดูแบบไม่เป็นมงคล
ครับ
แต่ก็ได้แค่ด่าค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนน่ะมันก็เจ้าของงานน่ะเนาะก็เอาความสบายใจแล้วก็จัดไปพ่อแม่ก็ปิดหูข้างปิดตาข้างกันไป
ครับ
แล้วหลังจากที่จัดงานกันเสร็จอะค่ะพอถึงวันงานปุ๊บเนี่ย คนก็มากันเยอะพอสมควรเลย แล้วกว่าพิธีจะเสร็จกว่าแขกจะกลับกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างโคตรเหนื่อย
อืม
พอจบงานได้2-3 วันเนี่ยสองคนนี่ก็มานั่งแกะของขวัญแล้ว
ครับ
แกะของขวัญเอ้ยแกะซองเอ้ยดูดีว่า แขกที่มางานอะ เอาอะไรมาให้เราแต่เราก็คุมธีมนะบอกแล้วว่าของที่จะมาให้อ่ะ ไม่เอาแบบ ต้นไม้หรือว่าแบบ
อ่า
หนังสือธรรมะไม่เอานะขอของแปลก
อ่า เออ
มี fix ไว้ด้วยคือ เหมือนกับตีกรอบไว้ให้อะค่ะว่าถ้าอยากให้ของขวัญอะขอแบบประหลาดประหลาดเลยนะเอาแบบบูดูก็ได้หุ่นฟางก็ได้
เออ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 
เอามาให้หมดของประหลาด แล้วเขาก็จะแบบทำเป็นตู้อะค่ะ
อืม
เอาไว้เก็บเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเก็บโมเดลอะพี่เก็บของแปลกอะเอาไว้ดูเล่นน่ะ
ครับ
ของสองคนผัวเมียเนี้ย แล้วเขาก็แกะมาเรื่อยๆมันก็มีของแปลกจริงๆมีตั้งแต่วูดูเอยหุ่นฟางเอย ตุ๊กตาไหลฝนเอยรักยมกุมารทองวัวธนูควายธนูมีหมด
อืม
จนมาถึงกล่องสุดท้ายอะค่ะที่กล่องเนี้ย กล่องเจ้าปัญหา แกะไม่ออก เพราะว่า มันเป็นกล่องไม้เก่าๆพี่ต้อมแล้วขอบกล่องอะค่ะ มันถูกปิดด้วยน้ำตาเทียนสีแดงๆดำๆพี่นกเขาก็มานั่งแงะอยู่พักนึงแงะเท่าไหร่ก็แงะไม่ออกเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก
อืม
จน ให้สามีเปิดเพราะว่าเขาก็อยากดูว่าข้างในมันมีอะไร
อ่าฮะ
ตัวสามีเขาก็โอ้โหทั้งแงะทั้งแตะคือทุกอย่างเลยกว่าจะเปิดกล่องนี้ได้
ครับ อืมฮึ
พอเปิดกล่องออกมาค่ะด้านในมันก็เป็น พื้นที่โล่งๆเล็กๆแล้วก็มีเป็น หัวกะโหลกแก้วไม่รู้ว่ามันเป็นแก้วหรือคริสตัลนะแต่มันใสๆอ่ะแล้วมันวาวแววอ่ะ
อืม
อยู่ด้านในอันน้อยๆตัวพี่นกอะค่ะเขาก็เลยแบบเอาอีกะโหลกแก้วอันเนี้ยออกมาจากกล่อง
ครับ
แล้วก็แบบคุยกันนะคะว่าเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยที่สุดเท่าที่แบบได้ของขวัญวันแต่งงานมาเลย
อืมอืม
เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เลยโชว์อันนี้ต้องโชว์ต้องอยู่หน้าสุดของดี
อ่าฮะ
เขาก็เอาไปตั้งโชว์ค่ะแล้วก็ไปแกะของขวัญอื่นต่อกันนับตรงนับซองกัน แล้วพอทุกอย่างมัน เสร็จพิธีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาทำงานที่บริษัทตามเดิม
อืม
สองคนนี้ก็หลังจากที่ ทำงานนะคะ พี่มิตรอ่ะเขาก็บอกว่าเขาเป็น คนที่เงินเดือนสูงอยู่แล้วก็ ให้พี่นกลาออกแล้วก็มาอยู่บ้านดูแลบ้านแทนเวลามีอะไรจะได้แบบ มีคนช่วยอยู่บ้านแล้วพอกลับมาก็จะได้แบบมีเวลาให้กันไม่ใช่ต่างคนต่างไปช่วยกันทำงานแล้วก็กลับมาต่างคนต่างเหนื่อยอย่าง
อืม อืม
นี้ไม่น่า work
ครับ
ก็กลายเป็นว่าพี่นกเนี่ยมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวแต่ด้วยความที่เขาเป็น ผู้หญิงที่สายทำงานมาก่อนนะคะเขาก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้
อ่าฮะ
เขาก็ต้องหาอะไรทำแล้วทีเนี้ย
ครับ
ปลูกต้นไม้ก็ดีปลูกผักก็ดี คราวนี้ลามไปถึงขั้นที่เริ่มหาของมาทำเป็นกับข้าวตอนแรกเริ่มจากขนมก่อนขนมเอ้ยเหนื่อยเว้ยงั้นทำเป็นอาหารตามสั่งแล้วกันน่าจะง่ายกว่า
อา ครับ
มันแบบผัดผัดคั่วคั่วแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นทำเป็น อาหารตามสั่งแล้วกันแล้วก็ให้ไรเดอร์เข้ามารับ แบบเป็น made to order ไปอะค่ะออเดอร์ต่อออเดอร์
อา อะฮะ
ใน ขณะที่แกทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแกก็บอกว่ามันก็ดีนะคือมันเพลินแต่ มันเกิดเรื่องที่ ผิดปกติคือ
อืม
ตอนกลางคืนเนี่ยพี่นกอะเขาบอกว่าตอนที่เขาจะนอนนะคะ เขาอะชอบได้ยินเสียงเหมือนคนร้องโหยหวนนะดังอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วเขาอะก็ด้วยความกลัวคนกลัวเขาก็ไม่กล้าลุก
ครับ
แล้วก็ไม่กล้าเรียกสามีก็นอนเกร็งหูอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ก็ยังจะได้ยินอยู่เรื่อยๆส่วนตัวพี่มิตรอะค่ะ เขาเองก็ได้ยินไม่ต่างกันแต่เสียงที่เขาได้ยินอะมันไม่ใช่เสียงร้อง
อืม
แต่มันเป็นเสียงเหมือนคนผิวปากทั้งคืน สุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนเนี้ยก็ลุกขึ้นมาคุยกันว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ เราได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าวะ
ครับ
พอลุกขึ้นมาคุยกันนะคะ พี่มิตรเนี่ยเขาก็เลยตั้งใจว่างั้นเดี๋ยวเขาขอเดินดูรอบบ้านหน่อยแล้วกัน เผื่อมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นต้นเสียงก็ได้ที่แบบอาจจะเป็นเสียงลมเสียงอะไรหรือเปล่า
อื มๆๆ
แต่พอเดินหาไปจนทั่วแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ ไม่มีต้นเสียงค่ะพี่
อืมที่มาที่ไป
เขาก็เลยกะว่า
อะฮะ
ใช่เขาก็เลยกะว่างั้นกูก็เดินกลับห้องไปนอนเหมือนเดิมก็แล้วกันวะ ตอนที่แกเดินกลับมาเนี่ยมันต้องผ่าน จุดที่มันเป็นห้องรับแขกอะค่ะ แล้วห้องรับแขกตรงเนี้ยแกจะมีเก้าอี้โยกไม้อยู่ตัวนึงที่แกชอบนั่ง
ครับ
ปรากฏว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยมันดันโยกเองอยู่ในบ้าน
อืม
โยกหน้าทีโยกหลังทีทั้งที่ในบ้านแกมันไม่มีลม แล้วพอเห็นแบบเนี้ยพี่มิตรแกก็เลยแบบรีบจ้ำอ่ะแล้วก็เดินขึ้นบ้าน แต่แรกๆเนี่ยแกจะไม่กล้าเล่าให้ภรรยาฟัง
ครับ
แกก็จะเก็บเก็บอยู่เงี้ยค่ะเก็บกดทุกอย่างเนาะเวลาที่แก จะขึ้นนอนเนี่ยแกก็จะต้องเดินเช็คทุกอย่าง
อืม
ทีวีปิดหรือยังไฟปิดหรือยังปลั๊กถอดหรือยัง
ครับ
แต่ทุกครั้งที่แกไปเช็คเนี่ยแกก็จะเจอแจ็คพอตตลอดบางทีทีวีปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาเอง
อืม
สวิตช์ไฟที่เพิ่งดับเมื่อตะกี้เนี่ยดับกับมือเนี่ยมันเด้งขึ้นมาคาตา เปิดขึ้นมาอีกครั้ง
ครับ
ลำโพงบลูทูธปิดก็ปิดแล้วก็ดังขึ้นมาเอง
อะฮะ
ประตูหน้าต่างคือทุกอย่างมันเปิดปิดเองหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยทนไม่ไหว
ครับ
มันแปลกเกินเว้ย ก็เลยคุยกันสองคนผัวเมียเอาไงดีวะ แบบนี้มัน ชักจะแย่แล้วนะเนี่ยมันไม่เห็นตัวไม่เห็นตนนะแต่มันอึดอัดอะ
อา
อะไรมันอยู่ไหนมันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
ก็เลยคุยกันว่า งั้นไป ทำบุญนะ ไปทำบุญไปไหว้พระสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อ่ะ พากันไปไหว้พระ เช้าวันถัดมาค่ะหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
พี่นกเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวแล้วก็ใส่กล่องน้อยๆไปให้พี่มิตรเอาไว้กินที่ทำงาน
อะฮะ
แล้วตัวพี่นกเขาก็ ทำกับข้าวรับออเดอร์ของเขาเหมือนเดิมอะค่ะเป็น
ครับ
ไทม์ไลน์เดิมๆของเขาแต่ปรากฏว่าในเช้าวันนี้ ในขณะที่ ตัวพี่นกอะค่ะ เขา เดินเข้าไปหยิบโทรศัพท์ในบ้านเนี่ยจู่ๆมันมีเสียงระเบิดดังดุ้มขึ้นมา
อืม
เราด้วยความที่แกก็ตกใจอะค่ะเพราะแบบมันสั่นไปหมดเลยคือบ้านสั่นพื้นสั่นไปหมดเลย
ครับ
พอแก ออกมาดูข้างนอกเนี่ยก็ปรากฏว่าครัวไทยของแกค่ะที่มันอยู่นอกบ้านอะ
อะฮะ
เกิดความเสียหาย มันมี มันเป็นซากของแก๊สระเบิดอะพี่คือ มันไปหมดเลยอะเวิร์กนั้นอะไฟขึ้นควันขึ้น เต็มไปหมดเลย
อืม
ก็กลายเป็นว่าครัวระเบิดไปแล้ว
อืม
แล้วหลังจากที่ครัวระเบิดอะค่ะ คราวนี้ต่างคนต่างกังวล แล้วพอความกังวลน่ะมันมีมากๆเนี่ยก็ฝันร้าย พี่นกบอกว่าเขาอะชอบฝันร้ายฝันเห็นคนตัวยาวๆตัวสูงๆ
เออ
ใส่เสื้อ เป็นเสื้อสีดำคลุมหน้าคลุมตาเลยนะพี่
ๆครับ
ชอบมาเหมือนกับว่า มาทุบมาตีมาทำร้ายพี่นกทุกคืน แล้วพอเช้าเนี่ยพี่นกเขาก็จะแบบผวาค่ะผวาแล้วก็แบบ กรีดออกมาร้องออกมาเหมือนคนเจ็บปวด
เออๆๆ
แล้วพอมาดูตามเนื้อตามตัวเนี่ยเนื้อตัวพี่นกมีแต่รอยแบบเหมือนรอยแผลค่ะเหมือนรอยข่วนรอยจิกจ้ำเขียวจ้ำม่วงเต็มไปหมดเลย
อืม
ตอนนี้พี่มิตรเขาก็แบบคิดเยอะละเอ๊ะเมียฉันเป็นอะไรเป็น นอนละเมอหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยลองพาไปหาคุณหมอก็อ่ะงั้นเดี๋ยวรักษาตามอาการไปก่อนนะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะพี่เขาก็เลยสงสัยว่า
อืม
แล้วมันเกิดจากอะไร ก็เลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราลองตั้งกล้องแล้วก็ลองอัดดูไหม ว่าตอนกลางคืนน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเธอนอนละเมอหรือเปล่าแล้วเดินไปชนนู่นชนนี่เองหรือเป็นฉันที่นอนละเมอแล้วไปทุบเธอมันก็เลยเขียวม่วงอย่างนี้
อืม ครับ เออ เออๆ
เราต้องหามันให้เจอว่าไอ้ที่มันเขียวมันม่วงแบบเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ครับ
พอตกลงกันได้ว่าจะตั้งกล้องอะค่ะเขาก็ไปหาซื้อเป็น กล้องที่มันสามารถถ่ายในความมืดได้มาตัวหนึ่งถูกๆอะพี่ไม่ต้องเอาแพง
อืม เออๆ
เพราะว่ากะว่าจะถ่ายเก็บไว้สักคืนสองคืนพอรู้ที่มาก็พอ
อืมๆ
ก็ตั้งกล้องเสร็จก็พากันนอน
ครับ
ปรากฏว่าตื่นเช้ามา มีรอยเหมือนเดิม พี่มิตรเขาก็เลย ไปลองรีเช็คที่กล้องดูว่าเมื่อคืนมันถ่ายอะไรได้บ้างวะ พอไปย้อนดูที่กล้องอะค่ะ
อืม
ก็เห็นว่ามันถ่ายติดบางอย่างจริงๆ แต่ไอ้บางอย่างที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ฉันทุบเธอเธอนอนเดินละเมอนะแต่มันมีบุคคลที่สามอยู่ในห้อง
อืม ครับ
ซึ่งบุคคลที่สามอะค่ะเป็นคนตัวใหญ่มากแล้ว เขาตัวสูงผิดปกติ อย่างต่ำๆก็น่าจะ2.5 เมตรอะ แล้วนิ้วมือเขาก็ยาวผิดปกติ
อืมๆครับ
แต่ที่น่าตกใจก็คือ บนหัวของเขาอะค่ะมีเหมือนเขางอกออกมาอะสองข้าง
อืม
แล้วเงาเนี้ยก็นั่งคล่อมที่ตัวพี่นก แล้วก็ใช้มือเรียวๆแห้งๆอะค่ะแบบจับไปตามเนื้อตัวพี่นก
ครับ
ซึ่งไอ้จุดที่เขาจับเนี่ยมันก็เป็นจุดที่พี่นกอะเกิดแผลเกิดรอยฟกช้ำจริงๆ
อะฮะ
แล้วที่น่ากลัวที่สุดเลยคือในจังหวะ ที่กำลังจับอยู่อะค่ะ อีตัวประหลาดๆตัวเนี้ย ก็หันมามองเหมือนเขารู้ว่ากล้องอะอยู่ตรงไหน ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาแล้วก็ชนกล้องแล้วภาพมันก็แบบเป็นเต้นๆอะเหมือนภาพเสียค่ะเหมือนไฟล์เสีย
อืม อะฮะครับ
เหตุการณ์เนี้ยก็เลยทำให้สองคนผัวเมียเนี่ยแบบโอ้แย่แล้วเพราะว่าไม่น่าใช่ผีธรรมดา
อืม
ไม่น่าใช่ผีปกติที่แบบว่า พระเจ้าจะเอาอยู่
อะฮะ
เพราะว่าขนาดไปรดน้ำมนต์มาตอนเช้าครัวกูยังระเบิดเลยจะทำไงดีวะเนี่ย
เออ เออๆครับ
ก็เลยตัดสินใจว่างั้นเรื่องเนี้ยต้องถึงพ่อแม่ที่บ้านแหละ อันเนี้ยยังไงก็ต้องบอก ยังไงก็ต้องสารภาพ
อืม ครับ
เขาก็เลยเอาเรื่องเนี้ยค่ะไป บอกคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองบ้าน ก็แน่นอนอะสองบ้านพร้อมใจกันด่า เพราะว่ามันพิสดารมันพิเรนมาตั้งแต่แรก
อืมๆๆ
คุณแม่ของพี่นก พูดเลยว่าแล้วมึงรู้ได้ยังไง ว่าของที่เขาให้มาในวันแต่งงานน่ะ มันจะเป็นของที่มันดีจริง
ครับ
ๆมันอาจจะเป็นของที่มีประวัติก็ได้มึงไม่คิดบ้างหรอว่าพวกมึงเองก็น่าจะมีศัตรู
เออ อ๋อ
เพราะว่าตอนที่เขาให้มาเขาก็ไม่ได้เขียนชื่อแปะไว้
อืม
เราจะไปรู้ได้ไงว่า
ครับ
ใครกันแน่ที่แบบ ประทุษร้ายเราไม่คิดไม่ดีกับเราแล้วเอาของที่มันมีปัญหามาให้เรา
อืม
ก็กลายเป็นว่า สำนึกผิดแต่ก็มันน่าจะไม่ทันแล้วค่ะคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้ว
ครับ
คุณพ่อพี่นกเนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ พ่อ สนิทกับพระอาจารย์ ที่วัดใกล้บ้าน เดี๋ยวพ่อ เอาไอ้ของพวกเนี้ยมาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้เอง แล้วก็ไปใช้ชีวิตไปทำอะไรให้มันแบบ เบาๆมีความสุขบ้าง ส่วนไอ้ของพวกเนี้ยเดี๋ยวพ่อเอาไปเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้พระ เพื่อที่จะไปประกอบพิธีก็ดีหรืออะไรก็ดีเพื่อความสบายใจ
อะฮะ
พี่นกกับพี่มิตรเขาก็เลยแบบอ่ะงั้นก็ยกทุกอย่างยกขโยงเอามาหมดเลย เอามาไว้ให้คุณพ่อ แต่หลังจากที่ขนของทุกอย่างมาให้คุณพ่อได้แค่วันเดียว คุณพ่อแอดมิดเลย
หือโอ้โฮครับ
คุณพ่อแอดมิดด้วยอาการที่ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ
เออๆ
แล้วหลังจากที่ แอดมิดไปเนี่ย ได้แค่วันเดียว
เออ
วันถัดมาคุณแม่ของพี่นกเสีย แล้วสาเหตุการเสียเนี่ยก็คือ บ้านนะคะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเลยทำให้มันไหม้ทั้งหลัง แล้วคุณแม่เนี่ยน่าจะหนีออกมาไม่ทันก็เลยทำให้เสียชีวิต
เออๆ ครับ
เลยกลายเป็นว่า เสีย คุณแม่ไปแล้วแล้วหลังจากที่ เสียคุณแม่ไปอะค่ะ ตอนนั้นน่ะพี่นกเหมือนคนแบบ สติแบบมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วอะมันฉุกละหุกไปหมดเลยพ่อก็เข้าโรงพยาบาลแม่ก็เสียคือมันอะไรกันขนาดนี้วะ
อืม อืม ครับ
แล้วหลังจากที่จบงานศพอะค่ะ พี่นกเขาก็อยากจะกลับไปดูที่ บ้านที่มันแบบเหลือแต่ซากแล้วอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรหลงเหลือบ้างไหม
อะฮะ
เขาก็ไปกันสองคนผัวเมียเนาะก็เจอแต่ซากจริงๆเจอแต่ตอเจอแต่ความไหม้พอเดินไปดูก็คือไม่เหลืออะไรเลย
อืม
มันไม่มีร่องรอยอื่นๆเลย แกก็เดินเขี่ยไปเขี่ยมาพี่ปรากฏว่าเขี่ยไปเจอ ก้อนเงาเงาวาวๆอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วพอหยิบขึ้นมาไอ้ก้อนนั้นอ่ะมันคือหัวกะโหลกแก้วที่เคยเป็นของขวัญวันแต่งงานของเราสองคน
อืม อืมๆ ครับ
เขาก็ยืนมองกันสองคนผัวเมีย แล้วก็เอามาหมุนซ้ายทีหมุนขวาทีเฮ้ยมันแปลกอันนี้แปลก เพราะไอ้หัวกะโหลกอันเนี้ยที่มันเป็นแก้วเนี่ย รอยแตกก็ไม่มีรอยไหม้ก็ไม่มีไม่มีรอยเสียหายอะไรเลยรอยข่วนแบบเป็น ข่วนเป็นเล็บแมวนิดนึงก็ไม่มี
อืม
มันก็เลยทำให้สองคนเนี้ยค่ะรู้สึกว่า ไม่สบายใจแล้วว่ะ หรือว่ามันเป็นเพราะอันนี้วะเพราะว่าอันอื่นมันก็ไปกับไฟหมดเลยอะแต่ไออันเนี้ยมันมีอันเดียวที่มันรอดออกมาได้
อืมอืมครับ
ตอนนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้กล้าพอที่จะเอาไอ้กะโหลกอันเนี้ยกลับบ้านก็เลยทิ้งไว้ที่ซากบ้านเหมือนเดิมเอาถมๆเอาดินกบๆไว้ แล้วก็ไปพักผ่อนกันสองคน
ครับ
ในระหว่างที่ ไปเจอเพื่อนๆในกลุ่มอะค่ะซึ่งกลุ่มของพี่มิตรกับพี่นกเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มที่ มีคนหลายๆสัญชาติแบบอยู่รวมกัน
อืม
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมี พี่ทิตตันที่เขาทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์
อืม
ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเก็บวัตถุ โบราณแบบธรรมดานะพี่มันคือพิพิธภัณฑ์ของแปลก
อืม
พอเขาฟังเรื่องทั้งหมดเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้แปลก อันนี้น่าสนใจ
อืมอืม
ฉันอยากได้ ของสิ่งเนี้ยเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์ฉันได้ไหม
อืมครับ
มันอาจจะเป็นของที่ มีพลังงานที่ ไม่ดีหรือพลังงานในแง่ของความเชื่อของบ้านเขาอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอาไปเก็บไว้ในสถานที่ที่มันควรจะ ดูแลได้ ตัว พี่มิตรกับพี่นกอะค่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าคิดว่า เอาไปได้ก็เอาไปเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สบายใจเหมือนกัน
อืมอืม
พอหลังจากที่ตกลงกันได้อะค่ะพี่ทิตันเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่า ขอแวะกลับไปที่ห้องก่อนเพื่อที่จะไปเตรียมกล่องไม้ก็ดีน้ำมนต์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบ้านเขาเนี่ยไม่ได้เรียกน้ำมนต์เหมือนบ้านเรานะพี่เขาเรียกว่าน้ำเสก
น้ำเสก
ซึ่งไอ้ น้ำเสกมันคือการเสกในวันที่เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ของเขาอะค่ะ
อ่า อ่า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 ครับ
มันเหมือนกับเป็นการกระทำ ในนามของพระผู้เป็นเจ้าอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
ตามความเชื่อเขา พอทั้งสามคนมาถึงจุดที่เคยเจอกะโหลกแก้วค่ะเขาก็ช่วยกันหาใหญ่เลยนะแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ครับ
ทีแรกเนี่ยพี่นกเขาก็คิดว่าหรือว่ามันมีคนมา รื้อมาค้นแล้วเจอแล้วเอาไปหรือเปล่าวะ แต่พี่ทิตันนะคะเขาก็บอกว่า เดี๋ยวยังไงก็เจอ เดี๋ยว อยู่เอาน้ำเสกเนี่ยไปพรมบริเวณแถวๆที่เคยเจอรอบสุดท้ายอ่ะ แล้วค่อยหาใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
พี่นกเขาก็เลยไปทำตามค่ะก็เอาว่าให้กูพรมกูก็พรมเนาะพรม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 
ครับ
พอพรมเสร็จก็ลองหา ไม้หาอะไรมาเขี่ยเขี่ยดูกวาดกวาดดูแถวๆนั้นนะคะปรากฏว่าเจอจริงๆ ก็อยู่ตรงที่เดิมนั่นแหละ
อ่า
พอ เจอแล้วค่ะ พี่ทิตันอ่ะเขาก็เลยเอาไอ้น้ำเสกที่ว่าเนี่ยพรมลงที่หัวกะโหลกแก้วเนี่ยอีกรอบหนึ่งซ้ำปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คืออีหัวกะโหลกแก้วเนี่ยมันสั่นขึ้นมาเอง สั่นเหมือนแผ่นดินไหวเลยคือมันค่อยๆสั่นขึ้นมาเอง
อืมอืม
นั่นก็เลยทำให้พี่นกกับพี่มิตรในสองคนผัวเมียก็คือแบบผวาเลยอะ พี่ทิตันเขาก้มลงปุ๊บหยิบอีกะโหลกแก้วนี้ใส่กล่องปิดฝาเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็บอกเลยว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะบินกลับเลยนะเขาน่าจะอยู่นานไม่ได้แล้วตรงเนี้ย มันน่าจะไม่ดี
อืม
ก็เลยขอกลับก่อนวันที่แกกลับอะค่ะก็มีการไปส่งกันที่สนามบิน แต่ปรากฏว่าหลังจากที่พี่ทิตันเขาบินกลับไปได้แค่2 วันนะคะก็มีข่าวออกมาว่าเครื่องบินลำที่บินไปอะค่ะของพี่ทิตันอะเกิดอุบัติเหตุกลางอากาศ
อ่า อ่าฮะ
แล้วคือมันเป็นการระเบิดก่อนการลงจอดอะค่ะเลยไม่มีผู้รอดชีวิตเลย
อืมหืมทั้งลำอ่า
ตัว สองคนผัวเมียเนี่ยเขาก็เลย รู้สึกแบบแย่มากๆเพราะว่าเขารู้สึกว่า
ตัวเองเป็น
การที่เพื่อนเขาเสีย
เออ
มันน่าจะมาจากเขา
เออเออเออ
เขาก็เลยไปร่วมงานไว้อาลัยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กล้าที่จะบอกคนในครอบครัวของเพื่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะมีการสูญเสียในครั้งนี้
ครับ อืม ครับ
แต่ก็มีการขอขมากันเรียบร้อย แล้วก็คิดกันเหมือนกันนะคะสองคนผัวเมียว่าน่าจะมาจาก ไอ้ของแปลกอันนั้นหรือเปล่าวะ
อืม
แล้วที่พี่นกกับพี่มิตรอะค่ะเขาติดใจก็คือ หลังจากที่พี่ทิตันเสียไปแล้วอะทุกวันเนี้ยยังไม่มีใครเจอไอ้กะโหลกแก้วอันน้อยๆอันนั้นอีกเลย
อืมอืม
แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยมันไปกระเด็นกระดอนอยู่ไหน
อืม
ค่ะก็เลยฝากเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าค่ะเป็นเรื่องแปลก
ครับ เออ อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับตุ๊กติ๊กเนาะ
ใช่ใช่
สรุปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่เป็นคนให้กะโหลกคริสตัลอันนี้มาใช่ปะ
ใช่พี่ไม่รู้เลยว่าใครเพราะว่าตอน
เออ
ที่เขา คิดธีมงานแต่งอะค่ะเขาก็บอกแล้วว่าไม่ต้องลงชื่อนะว่าอันเนี้ยเป็นของใคร
เออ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 